Only fools pledge life to honor.
เอาแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่น Talon rework ใหม่นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ดูนี่ครับดูนี่ฮะดูฮะ หนึ่งสองสาม <laughs> นี่แหละครับคือความสนุกของมันนะฮะผม คือจะเป็นตัวจุกที่มันมากเลยนะครับผมโอ้โห ด้านบนต้องการความช่วยเหลือฮะ โอ้ยเฮ้ยได้ไหมเฮ้ยได้เฮ็ด สุดยอดโอ้โหนี่มันโหดอย่างนี้นี่เองฮะทารอน เยี่ เยี่ โอ้ สุดยอดไปเลยนะฮะ ตรงกลางกำลังบวกกันมันเลยฮะ เชี่ยมานาจะหมด เวนเอ้ย เดี๋ยวมันจะตันกู มันจะตันกูมันจะตันกูมันจะตันกูเฮียเฮียเฮียได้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 ดิวะ ได้ดิวะ เวนได้อ้อย ข้ามช็อตนี้ไปฮะฝั่งนู้นไม่มีป่ามันเลยมา มันเลยมาบนสองอ่ะ โอเคฮะอย่างนี้ก็จัดให้ฮะ เดี๋ยว เวนเอ้ย เฮียมีตบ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  เอา <laughs> What the fuck แล้วไปกดแฟลชทำไมเรา แจ่มเลยใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เย็ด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 กูตายกูตายช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้สวย เอาต่อเลยฮะ ต่อได้หรือเปล่าอุ้ยได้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  เฮ้ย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 สวยงามมากเลยนะฮะผม เชี่ยเชี่ยเอาวะ อุ้ย โอ้ย สวยงาม นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย ไม่ไหวละมานาหมดด้วย กระโดดข้ามกำแพงไปเฮ้ยเปิดอันติ ตูมตูม <laughs> หุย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 เอานี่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  เย้ <laughs> ได้เฉย เฮ้ยไหวเหรอ ไหวเหรอไม่ไหวมั้งว่าละ อ้วอ้ว อ้ว อ้ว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  ขอ โอ้ไม่ได้แอซิดเลยไม่ทันมาเอ้ย ป้อมเกือบแตกโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมา ใครมาใครมา คิดจะมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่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 ย what the fuck เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้โอ้ยกลางแตกเลยไม่มีใครเฝ้าเลยว่ะโดหุยหุยอุ้ยอุ้ย รอแป๊บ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 ขอ เฮ้ยแอซิดก็เอา เฮ้ยอันนี้สองตัวนะเว้ยไหวอะ เออ <laughs> โอ้โห โอพีมากเฮ้ย เย้ เย้ โอ้โหหมีได้เฉยบ้าเอ้ย เอ้า มานี่ก็ไม่บอกอุ้ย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 ได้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  ขอเถอะว้าย เฮ้ย โอพีเลยค่ะจังหวะนี้อ้อย <laughs> ช่วยพี่หน่อยได้ไหมช่วยพี่หน่อยดิช่วยพี่อุ้ยอุ้ย โอ้ เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้เย้เอา <laughs> What the ซะงั้น อุ้ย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 โอ้โหไม่ทันบ้าเอ้ย เอาไหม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  โอ้โห
Surprise, motherfucker.
<laughs> ไม่ทันวะ โอ้โห โคตรแรงเลย ชิบหาย บวกกับบัฟบารอนด้วยแหละ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่าจะ OP แล้วล่ะจังหวะนี้ แอนนี่ปะล่ะ ไม่เอา ปูม จิบจอยฮะ damage แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เออเออเออไหวปะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ป้อม ได้ป้อมก็ บวกเลย เอ้ย อะเจืออะเจือเออเออเออ เกือบตาย โอ้ย เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอื้อ เกือบตาย บอกเลยว่า Talon rework เป็นตัวที่ OP มากเว้ย โอ้โห เอาเว้ย ข้ามกำแพงโชว์หน่อย เจ๊ โอ้โห ชนะว่ะเอ้ย สุดยอด ไม่รู้จะพูดไง นะฮะ ก็ Talon rework ก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แต่ได้แค่ A บวกใส่ไข่เยอะไป เป็นตัวเคาน์เตอร์ เป็นตัวล้วงพวกอ่อนๆฝั่งนู้นได้เลยนะครับ พวกเลือดน้อยๆนะครับผม โคตรดีอ่ะ บอกเลยนะครับผมก็ bye ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ bye